สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by ปุ้ย Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำมันม่วงทอดกรอบนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมา ปอกเปลือกกันก่อนเลยค่ะ โดยใช้มีดปอกผลไม้นะคะ ปอกเปลือกออกให้หมด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำ วันนี้เราจะเคลือบเนยไหม
เคลือบก็ได้
เดี๋ยวเราก็จะ ทอดเสร็จแล้วก็จะนำมาเคลือบเนยด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อย ปกติพี่แหม่มทำเป็นอาชีพนะคะ ปุ้ยเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นอันนั้นเป็นมันแครอทนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นมันม่วงค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็น มีดปอกผลไม้สไลด์นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องสไลด์ก็ทำทานเองได้นะคะ แบบง่ายๆค่ะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำนะคะ แช่ไว้ในน้ำก่อน เดี๋ยวพอปอกเสร็จทั้งหมดเราก็จะนำมาสไลด์กันค่ะ พอเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างมันให้สะอาดแล้วก็ นำมาพักไว้อีกกระมังหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสไลด์มันกันเลยค่ะ เราก็จะใช้มีดปอกผลไม้นะคะ สไลด์แบบนี้ค่ะ ค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆนะคะ ระวังอย่ากดแรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนา ถ้าหนาเกินไปเนี่ยเดี๋ยวทอดออกมาแล้วจะแข็งนะคะ ไม่กรอบ ระวังมือด้วยค่ะ เทคนิคการที่เราจะสไลด์มันให้เป็นแผ่นง่ายๆนะคะ เราต้อง เลือกเอาแต่มันที่หัวตรงๆนะคะ ถ้าคดงอเนี่ย เวลาเราสไลด์เนี่ยก็จะสไลด์ยากนะคะ นอกจากสไลด์ยากแล้วก็ยังปอกยากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหัวที่ตรงๆนะคะ ถ้าเราอยากสไลด์ง่ายๆนะคะ เทคนิค อีกหนึ่งเทคนิคก็คือใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือเนี่ยเขาจะทำให้มันที่เราจับอยู่เนี่ยไม่ลื่นนะคะ เวลาเราสไลด์เนี่ยก็จะสไลด์ง่ายค่ะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เพื่อ ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ มันไม่ลื่นออกจากมือค่ะเวลาเราสไลด์เนี่ย ก็จะใช้เวลา ไม่นานนะคะ สไลด์ง่ายกว่ากันค่ะ อันนี้เราจะใส่ด้วยเครื่อง ใส่กล้วยใส่มันให้ดูนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ทำขายนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็ได้แผ่นออกมาเท่ากันค่ะ มันก็จะใส่ยากกว่ากล้วยนะคะ เพราะว่ามันเขาจะแข็งกว่า มันกับเผือกเนี่ยจะใส่ยาก 1.5 กิโลก็ได้มันที่สไลด์ออกมาแล้วเยอะมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ น้ำมันที่ใช้ก็คือน้ำมันเกสรนะคะ หรือว่าน้ำมันพืชทั่วไปใช้ได้เลยค่ะ จากคลิป กล้วยทอดกับมันแครอททอดอะพี่แหม่มมี FC ถามมาว่า น้ำมันอะเราไม่ใช้ต่อใช่ไหมเราเอาไปทิ้ง แต่ FC ก็ถามว่าถ้าจะใช้ต่อใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้
ใช้ได้ประมาณ2 หน2 เที่ยวแล้วเราก็เลิกใช้
แต่เราไม่ใช้ต่อเพราะว่าเรา อยากให้ลูกค้า กินของสดใหม่
ใช่ถ้า ทำกินเองอ่ะเราจะทอด2 รอบได้
ใส่น้ำมันเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟ
กลางกลางกลาง
แบบไหน ใช้ไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอจนน้ำมันร้อน แล้วเราจะค่อยใส่มันม่วงของเราลงไปค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำคาราเมล หรือว่า น้ำเชื่อมไว้สำหรับเคลือบ มันทอดที่เรา ทอดเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือที่เขาเรียกกันว่า กล้วยอบเนย มันเคลือบเนยอะไรพวกนี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตาดอกชบาค่ะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ น้ำเปล่า 150 ml หรือว่า 150 กรัมค่ะ
ใส่เกลือ1ช้อนชา
เราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นอีก1ช้อนชานะคะ
เดี๋ยวมันก็ละลายเราตั้งไฟแป๊บเดียวเอง
ตั้งไฟแป๊บเดียวให้ละลายเฉยๆ ไม่เคี่ยวจนเหนียว เคี่ยวแค่พอละลาย ตอนนี้เราก็นำน้ำตาลกับน้ำแล้วก็เกลือนะคะ มาตั้งไฟจนกว่าจะเดือดนะคะ พอน้ำตาล
ได้ไหม
ละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ 1 ทัพพีนะคะ เนยละลาย
ถ้าน้ำตาลเดือดแล้วหนูก็ปิดไฟได้ ตาลละลายหมดแล้ว
อ๋อ เราไม่ต้องรอเนยละลายหมดแล้วเดี๋ยวความร้อนก็เขาก็จะละลายไป่เองใช่ไหม
ไม่ต้อง ใช ปิดแก๊สได้
โอเค ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้ นี่นะคะ เราปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ในขณะที่รอน้ำเชื่อมเย็นนะคะ เราก็ไปทอดมันกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ มันม่วงเราลงไปเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ไฟกลางประมาณนี้นะคะ ในระหว่างนี้เราก็พลิกไปพลิกมาหรือว่ากลับไปกลับมานะคะ เพื่อให้ มันของเราเนี่ยโดนความร้อนทั่วถึงนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะได้ไม่ไหม้ก่อนค่ะ ทำแบบนี้จะเป็นการกระจายความร้อนนะคะ ทำให้สุกทั่วถึงแล้วก็กรอบพร้อมกันค่ะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าชิ้นมันเนี่ยเขาพอง ขึ้นมานะคะ แสดงว่าเขากรอบค่ะ ถ้าชิ้นหนาเกินไปจะไม่พอง แล้วก็จะไม่กรอบนะคะ สังเกตนะคะ พอน้ำมันเขาหายฟู่เนี่ย หรือว่าไม่ค่อยฟู่แล้วเนี่ย ก็แสดงว่า
ใช่แล้ว
ใกล้ละ ใกล้ได้แล้วนะคะ <laughs> ใกล้ละ ใกล้ไหม้แล้ว <laughs> ใกล้ละ
ใกล้ไหม้แล้วเนี่ย
ใกล้ละ ใกล้ไหม้ละ ว้าว จริงๆไม่เคลือบนี่ก็หยุดไม่อยู่แล้วนะคะ คนถ่ายเนี่ยค่ะ หยุดไม่อยู่แล้ว <laughs> กินเพลินมากค่ะ อันนี้คือ มันม่วงที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาผึ่ง ให้หายร้อนนะคะ นี่นะคะปุ้ยจะให้ดูแผ่นที่ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาพองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาจะกรอบมากนะคะ แบบนี้ ค่ะ จะอร่อยมากเลย อันนี้คือปุ้ยลองชิมแล้วค่ะ ยังไม่ได้เชื่อมน้ำตาลเนี่ย ก็ หวานธรรมชาตินะคะ มันๆ อร่อยค่ะ กรอบอร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาคลุก น้ำเชื่อม หรือว่ามาเคลือบน้ำตาลเนยของเรากันเลยนะคะ มันทอดของเรานะคะ ส่วนหนึ่ง มาใส่กะละมังนะคะ แล้วก็ ตักน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้นะคะ มาใส่ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ คลุก ให้น้ำเชื่อมกับมันเนี่ยเข้ากันนะคะ หรือว่าคลุกให้น้ำเชื่อมเนี่ยเขาเคลือบอยู่ที่มันทอดของเราเลยนะคะ ให้กะเอาปริมาณ ประมาณ มันทอดประมาณ 3 ทัพพีถึง 4 ทัพพีนะคะ ต่อน้ำเชื่อม 1 ทัพพีนะคะ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำเชื่อมที่เราตักมาเนี่ยหมดแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้คือเขามาเคลือบอยู่ที่มันหมดแล้ว เราก็จะเทไว้ พักไว้ค่ะ เราก็จะทำต่อ จนกว่าจะหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตักประมาณ 1 ทัพพีแบบนี้ แล้วก็ราดให้ทั่วค่ะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันเลย คลุกจนกว่าน้ำเชื่อมที่เหลือๆอยู่เนี่ยจะหายไปนะคะ หายไปเคลือบอยู่กับมันทอดของเราค่ะ โอเค ได้แล้วเราก็มาพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำลงมาทอดในน้ำมัน เพื่อเพิ่มความกรอบแล้วก็ ให้น้ำเชื่อมกับเนยนะเขาเคลือบอยู่ที่มัน เราก็จะทำให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่มันที่เราคลุกน้ำตาลกับเนยไว้นะคะ ลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อน เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ ทอดจนกว่าน้ำมันที่ฟู่ๆอยู่ตอนนี้ เขาไม่ฟูนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ฟูแล้วก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะตักไปพักไว้ให้เย็นค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการล็อกความกรอบนะคะ ข้อดีของการ ที่เราคลุกเนยก่อน แล้วก็นำมาทอดที่หลังเนี่ย คือน้ำตาลจะไม่ตกทรายนะคะทุกคน แล้วก็จะกรอบมากด้วยค่ะ
มันม่วงทอดกรอบพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ